นี่นะครับผม Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ลูกค้าติดตั้งครอบถังโหนกเต็มใบเพียวคาร์บอนนะครับผมนะ แล้วก็ชุดครอบกุญแจนะครับ เป็นชุด Happy Meal นะฮะ ชุด Happy Meal ที่เราเพิ่งลงขายไปนะครับนะ ถังโหนกเป็นโหนก พีเพก นะครับผม แล้วก็ตอนนี้กำลังถอดเจ้าบังโคลนหน้านะครับ เพื่อใส่บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับนะ นี่เลย แล้วก็ service นอกสถานที่ติดตั้งนอกสถานที่ก็ใครที่อยู่ละแวกกรุงเทพนะครับ กรุงเทพปริมณฑลอะไรแถวเนี้ยสั่งงานเรานะครับ ก็ถ้าอยู่ไม่ไกลกับเรามาก เราไปหาถึงที่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือค่าแรงนะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลออกไปหน่อยก็อาจจะบวกค่าเดินทางนิดๆหน่อยๆนะสำหรับการตั้งนอกสถานที่นะครับ นี่อันนี้ก็ถอดล้อมาละนะเพราะบังโคลนหน้าต้องถอดล้อนะครับสำหรับเจ้าตัว หกห้าศูนย์ อาร์ ไม่ว่าจะเป็น Gen สิบเก้า ถึง Gen ยี่สิบสี่ นะครับ หรือ ห้าร้อย อาร์ เนี่ย บางคนตัวเดียวกันต้องถอดล้อหน้านะครับ นะ นี่ดู เดี๋ยวดูผ้าเบรกคันนี้กันเดี๋ยว โอเคผ้าเบรกยังใช้ได้ เฮ้ย นิดนึงว่ะ ต้อง ต้องได้เปลี่ยนละ กิน กิน กินไม่เท่ากันด้วยนะประเด็น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูตอนติดตั้งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บังโคลนหน้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ นะ รถแดงบังโคลนหน้าดำนะครับ แล้วก็นี่ชุดคอนโซลนะครับ
ถือบล็อกมือหนึ่งถือ
นี่
มันเท่ากันใช่ไหม
ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะได้คาร์บอนนะครับ ก็ฝากไว้ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นที่จับโทรศัพท์นะครับ นะ เพิ่งจะใส่ไปเลยนะครับ นี่ ทนนานแน่นหนึบแน่นอน อันนี้บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ นะ สวยๆฉ่ำๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้ก็ทักมาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้คาร์บอนของแต่งชิ้นไหนก็ทักเฟซได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ นี่เลย บอกเลยว่าสวยมาก ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อันนี้มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะ จากทางเรานะ ลูกค้าก็เปลี่ยนไปนะครับ นะ สวย โอเค ก็ฝากเพียงนี้ครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะไม่พลาดคลิปใหม่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ